มีกันหรือยังกับเครื่องนับเงินอัจฉริยะ Bill Counter LD 2600 ที่ทั้งนับทั้งตรวจจับธนบัตรได้แบบ 2 in 1 ในเครื่องเดียวสำหรับใครที่ต้องรับเงินสดเยอะๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นสหกรณ์ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ หรือกำลังทำธุรกิจ SME ต่างๆ บอกเลยว่าต้องมีแล้ว เพราะเครื่องนี้จะช่วยให้คุณนับเงินได้แบบรวดเร็ว แม่นยำไม่มีพลาด ช่วยนับธนบัตรจำนวนมากได้ภายในไม่กี่วินาที ลดระยะเวลาในการสรุปยอดรายรับรายจ่าย และยังป้องกันการนับซ้ำหรือการลืมนับอีกด้วย เพราะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองคุณถึงต้องมีเรา ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้รัดกุมยิ่งขึ้น เพราะ LD 2600 ตัวนี้สามารถตรวจจับธนบัตรปลอมได้ด้วยแสง UV แยกแบงค์ที่ซ้อนหรือเสียหายได้ด้วยระบบแม่เหล็ก ลดภาระผู้ดูแลไม่ต้องมานับเงินเป็นเวลานาน ลดโอกาสการเกิดการทุจริต พร้อมทั้งยังโชว์ผลให้เห็นที่หน้าจอ LCD แบบชัดๆ ขณะนับเงินอีกด้วย นอกจากนี้ยังตั้งค่าการนับได้หลายแบบ ไม่ว่าจะนับรวมหรือนับเป็นชุดก็ทำได้ ใส่ได้ทุกแบงค์รองรับธนบัตรได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะแบงค์20 แบงค์100แบงค์500 หรือแบงค์1,000 จะรับเงินมากแค่ไหนจะแบ่งจ่ายเป็นกองกี่ชุด ก็นับแยกให้คุณอัตโนมัติ หมดปัญหาเงินซ้อน นับพลาดหรือนับซ้ำ สนใจเครื่องนับธนบัตร Bill Counter LD 2600 ทัก inbox ของ Inkman ได้เลย เรามีบริการจัดส่งติดตั้งและสอนการใช้งานให้คุณถึงที่โดยช่างผู้เชี่ยวชาญ